รถจักรยานยนต์เกือบ หนึ่งพัน คันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามคืนได้หลังถูกโจรกรรมและมีผู้แจ้งหายไว้อีกทั้งบางส่วนถูกยึดไว้ตรวจสอบว่ารถมีความเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือไม่ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มอบคืนเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนในโครงการคืนรถให้ประชาชนของกองบัญชาการตำรวจนครบาล นางสาวเกษณัฐเขมะกัตติมาศหนึ่งในผู้ที่ได้รถคืนหลังถูกกลุ่มวัยรุ่นขโมยไปจากหอพักเล่าว่าวินาทีแรกที่ทราบว่าได้รถคืนหลังรถหายไปนานกว่าสามเดือนถึงกับน้ำตาคลอเพราะว่าตัวเองได้ถอดใจไปแต่แรกแล้วว่ายังไงก็ไม่มีทางได้รถคืนและสามเดือนกว่าที่ผ่านมาชีวิตประจำวันของนางสาวเกษณัฐได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก
ลำบากมากค่ะ เพราะว่าต้องใช้รถในการเดินทางในการในการทำมาหากินเดินทางไปนู่นนี่นั่นไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ฉุกละหุกแล้วก็ลำบากมากเพราะว่าที่ที่อยู่เนี่ยมันไม่มีรถโดยสารประจำทางไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ก็เลยลำบาก มากค่ะ
สำหรับการติดต่อขอรับคืนเจ้าของรถสามารถมารับรถคืนได้ที่ลานจอดรถหน้าสนามบุญญจินดาภายในสโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตตั้งแต่วันที่ ห้าถึงเก้า มกราคมในเวลาทำการโดยนำบัตรประชาชนทะเบียนบ้านและทะเบียนรถมาเป็นหลักฐานยืนยันความเป็นเจ้าของแต่ถ้าหากพ้นวันที่ เก้า มกราคมไปแล้วสามารถขอรับรถคืนได้ที่สถานีตำรวจนครบาลที่ยึดรถไว้โดยเจ้าหน้าที่จะใช้ระบบคอมพิวเตอร์เชื่อมโยงเครือข่ายทุกสถานีตำรวจเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลรถที่แจ้งหายและส่งจดหมายแจ้งให้เจ้าของรถมารับทั้งนี้รถที่ตรวจยึดครบ ห้า ปีแล้วและยังไม่สามารถติดต่อเจ้าของได้เจ้าหน้าที่จะพิจารณานำไปขายทอดตลาดต่อไป ขณะที่พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะหัวหน้าศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์เปิดเผยว่าแม้ว่าแนวโน้มของการโจรกรรมรถจะลดลงแต่ว่าประชาชนเองก็ต้องเฝ้าระวังรถของตนเองให้ดี
ก็ก็มีแนวโน้มที่จะลดลง แต่ขณะเดียวกันก็อยากจะวิงวอนฝากพี่น้องประชาชนว่าท่านต้องช่วยตัวท่านเองก่อน นะครับ ไม่ใช่ว่าการจอดรถท่านไม่ล็อก นะครับ หรือล็อกคออย่างเดียว โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ท่านจะต้องมีที่ล็อกล้อ นะครับ หรืออย่างน้อยฝากไว้คนข้างเคียงให้ช่วยเป็นหูเป็นตา ส่วนทางตำรวจเราศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ในนครบาลก็พยายามที่จะขยายเส้นทางทางการเงิน หรือเส้นทางของแก๊งเครือข่ายที่เรามีข้อมูล หรือว่าบุคคลพ้นโทษที่เกี่ยวกับต้องคดี ลักรถเราก็จะมีการติดตามเฝ้าติดตามพฤติกรรม
จะเห็นได้ว่าปัจจัยสำคัญของปัญหาโจรกรรมรถนอกจากปัจจัยภายนอกแล้วเจ้าของรถเองก็ต้องมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังรถของตนเองโดยไม่จอดในที่เสี่ยงหมั่นตรวจสอบการล็อกซึ่งจะเป็นการป้องกันขั้นแรกที่ช่วยได้มากที่สุดทีมข่าวอาชญากรรม matichon tv รายงาน